Hi วันนี้เบลจะพาไปคาเฟ่สุดชิคในตอนนี้กันนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอมาเตรียมตัวกันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าทำผมประมาณนี้เลยนะทุกคน ส่วน outfit ก็จะเป็นแนวชิคๆเก๋ๆหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับคาเฟ่ และวันนี้เบลจะเลือกใช้ริเอ็นโรลออนน้ำหอมกลิ่น Warm Freesia นะคะ feel หอมแบบอบอุ่นละมุนละมุนหน่อยดูมีเสน่ห์ รับรองว่าใครเดินผ่านต้องเหลียวหลังแน่นอน ตอนนี้เรามาถึงคาเฟ่ AYATANA แล้วนะคะ บอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่ฮิตสุดๆ ร้านอยู่แถวเจริญกรุงนะคะ เป็นสไตล์มินิมอลนะ มีความเรียบแต่เก๋แล้วก็ดีไซน์สวย และที่นี่ยังมีโครงการดีๆในการแบ่งปันอีกด้วยนะคะ โดยทุกๆคำสั่งซื้อเนี่ยจะได้เหรียญมานะคะ เพื่อหยอดบริจาคให้กับโครงการต่างๆ เรียกได้ว่าทั้งได้เที่ยวทั้งได้ทำบุญเลย เบลจะพามาดูมุมถ่ายรูปที่เขาฮิตมาถ่ายกันนะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เผื่อใครมาแล้วจะได้ล็อกมุมได้เลย รูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าสวยมาก แล้วก็น้ำกับขนมอร่อยด้วยนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนเบลใช้ริเอ็นโรลออนน้ำหอมนะ ตอนนี้ตัวยังหอมฟุ้งอยู่เลย พอน้องเขาระงับเหงื่อและกลิ่นตัวได้ดีมาก ใครอยากตัวหอมกดตะกร้าเหลืองได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ